ครับผมเซียนขาสวัสดีครับ
ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้กินข้าวง่ายไปกินข้าวง่ายไป
ผมยังบ่ทันได้กินข้าวง่ายเดะครับ <laughs> ยังอยู่นาอยู่
ไป หัวต่อออกจากภาคเขา จะเป็นห่วง เอฟ ซี หลายๆคนอยู่ว่าเพิ่นก็บ่เข้าใจในปริศนาธรรมเนาะ
ครับผม
เออก็เลยว่าโอ้เจ้าของไปพาไปมันตาม
จัก
รับปานนั้นก็บอกว่าอย่าให้โทรมาเด้อก็โทรมาวุ่นวันวันเด้อ มันบ่แม่น นั่นเด้มันมันสิเป็นทุกข์ใจข่อยข่อยก็เลยอยากให้ชี้แจงแจกข่าว
ครับ
ในข้อที่ว่าสงสัยปริศนาแมวกับรถรถนั่นล่ะ
ครับผม
ข่อยก็เลยอยากบอก เอฟ ซี ว่า ความจริงนี่ มันบ่มีหยังหลายก็คือผมเว้า คลิปที่แล้วมานี่ก็สิละเอียดเติบอยู่เนาะคนผู้ชมเนาะ
แม่นครับ ละเอียดอยู่ครับ
แต่ว่ามันละเอียดอยู่ดอกแต่ว่า ผู้เพิ่นว่าเพิ่น ไขบ่ได้ก็มีโทรมาหาผมมือนึงเป็นร้อยๆสายมันบ่ธรรมดาเลยผมขนาดบอกข้ามช่องไปแล้วนี่ แม่นบ่แต่ว่า ผม
<laughs> โทรหาผมก็หลายคือกันเนาะ แต่ว่านั่นล่ะครับที่ไปที่มาน่ะ ผมก็ได้ได้เฮ็ดคลิปขึ้นมาคลิปหนึ่งครับเซียนขาก่อนหน้านี้น่ะ ที่ว่า วิเคราะห์ตัวเลข ของเซียนขาแล้วก็วิเคราะห์ปริศนาปู่แล้วก็ลงให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งเซียนขาได้เบิ่งบ่อันคลิปที่ผมลงวิเคราะห์น่ะ
กับได้เบิ่งครับผมก็ว่าเอ๊ะเพิ่นเราก็ตีถืออยู่นะว่ะ ผมก็คิดเอ๊ะ
<laughs>
แต่ว่าเฮ็ดที่ผู้เพิ่นเฮ็ดบ่เป็นเนาะ
ครับ
เพิ่นโทรมาคันผมบ่ได้รับก็ย้านเพิ่นว่าเล่นโตคือตาใหญ่แท้จังซี่นะความหมายแล้วคิด มันคิดไปคิดมามันเฮ็ดให้เจ้าของเป็นทุกข์
ครับ
เพราะว่าเจ้าของวางแผนไว้ว่าวันที่สิบสามนี่สิเดินทางไปนอนโรงพยาบาล
ครับ
ช่วงนี้พักผ่อนพักหยังมันบ่แม่นคือคำเว้าบาด ปล่อยตัวเลขไปแล้วมันโอ้โห ผมวางสายโทรศัพท์ใหม่ว่างวือๆจากมาแตะมุกแน่ นี่แหละแต่ผมก็บอกเลยว่าเลขชุดที่ผมให้ไปนี่คือว่า ฝันดีแล้วก็บ่หลายแต่พอสิถอดกันได้อยู่แต่ว่าคันเพิ่นบ่ถอดได้ มื้อนี้ก็สิบอกว่าไขปริศนาให้เลย ให้ เอฟ ซี ได้เข้าใจเนาะคนมีโชคเนาะ
ครับ ครับผม
เออเพิ่นก็สิบ่ได้คิดหลายว่าโอ้สิเฮ็ดจังไดถอดบางคนผมนั่งดูสิบสิบเที่ยวผมนั่งดูห้าเที่ยวผมยังถอดไม่เป็นเลยจังซี่ก็มี
<laughs>
ผมไปซื้อตัวไหนเลยเช่นขาโทรมาผมก็บอกโอ้ยเดี๋ยวมือผมจะแถลงให้ฟังดอก ผมก็ว่าสินะ
ครับ
ว่าสำหรับเลขชุดนี้เด้อ ผู้ขาฝันดีอยู่ดอกว่า อาจสิมีโชคนำกันอยู่งวดนี้ก็เลย ผมฝันดีอยู่คือผมบอกล่ะผมฝันว่าผมได้ ไปพายเรือแล้วจับปลามาเต็มเรือเนาะ
ครับแม่นครับแม่น
ผมฝันก็ เลยดีอยู่ แต่เมื่อคืนวานนี่ ฝันว่าคนมาบ้านผมหลายหลายที่ผมบอกคนมีโชคฟัง
ครับ
ผมเลยถามว่ามาเฮ็ดหยัง ที่พากันมาหลายเทเมารถเมาล้ามาหยังหลายเท
อืม อันนี้ฝันล่าสุด
มา เออฝันล่าสุด
ครับ
มาร่วมอนุโมทนาน้ำว่าซั่นว่า
โอ้
สิได้มาเฮ็ดมาสร้างนำกัน
ครับผม
ผมก็เลย เออ ที่ผมบอกฟังอ่ะผมก็เลยว่าเอ้า มันถือกี่ยิติเลขเพิ่นว่าถือเลขน่ะถือ
<laughs>
ไอ้เฮ็ดมาสร้างนำกันนี่แหละว่าได้ยินข่าวว่าสิสร้างพญานาคเพิ่นว่าเมารถมาทุกแต่ละทิศเลยเด้
ครับผม ครับ
เออผมก็เออก็ดีใจว่าเอ๊ะเลขเจ้าของเขาขนาดฝันนี่นี่
ครับ
ขนาดว่ามันมือนี่ฝันว่าคนมาร่วมอนุโมทนาน้ำนี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว
ครับ
ผมก็เลยคิดว่าเลขที่ผมปล่อยไปนี่ เขา งวดนี้ก็เขาครับจักสิแม่นตัวใดเด้อบ่ได้การันตีบ่ได้ฟันธงว่ามันสิออกตัวนี้หรือสิออกตัวนี้เด้อเพียงแต่ว่า เขาทุกครั้งที่ผมปล่อยตัวเลขไปผมผมก็สิบอกว่าเลขอยู่ในนี่เขาเด้อครับ มันก็เข้าสู่งวดเด้แม่นบ่คนมีโชค
ครับ
เอองวดนี้ฟังตัวเลขกันได้บัดนี้ เอฟ ซี ผู้เข้ามาใหม่สิไขปริศนาให้ เอาเลยเนาะ
ครับผม
เลขผู้ให้มาก็คือหนึ่ง เก้า หกเก้า เดี๋ยวสิไขปริศนาตัวนี้ให้ก่อนเด้อ หนึ่งเก้าหกเก้านี่เห็นตัวที่มันเกินไปไหมครับ เขาเห็นกันเขาไม่ชมเนาะ
ครับผม เลขเก้าแล้วครับเซียนขามันเกิดมา
ไอ้ที่เกินมาก็คือแมวนั่นแหละที่บอกออกคือเกินมาครับ ให้ถอดแมวหนึ่งตัวก็คือถอดเก้านะครับ อย่าไปคิดลบคิดบวกนะครับ คือถอดเก้าออก แล้วก็หันหัว เก้า มาอยู่หลักหน้าหลักร้อยครับเก้าหกหนึ่งซื้อเอาเลย แล้วก็ตัดเล่นด้วยใครชอบหนึ่งเก้าใครชอบหนึ่งหกตัดเล่นเอาเลยครับ อันนี้คือไขปริศนาตัวแรกให้แล้วเนาะเห็นว่าคนไม่โชค
ครับผม
ฟังตัวที่สองนะครับ รถสองคันหมายเลขห้าสิบแปด ขีดห้าสามวงกลมห้าแปด ลดสามครั้ง แต่เลขผมทุกครั้งไม่ลดถึงขนาดนั้น ถ้าลดจริงๆคือ ห้าเจ็ดครับ อันนี้ลดหลังเด้อคนไม่โชคลดหลัง
ครับ อันนี้รถหลังเนาะ
ถ้าลดหนาจะเป็นสี่แปดนะครับ
ครับ
ให้ลดหนึ่งครั้งนะครับไม่ต้องลดสามครั้งนะครับ
อืม รถเทื่อเดียวโอ้ผมเข้าใจถูกเป๊ะเลยครับเซียนขา
คือว่า
<chuckles>
คนโบราณเพิ่นเว้าลัวๆเพิ่นว่าลดลดลดทั้งที่นาให้ลดเข้าหมายกัน
อ๋อ ครับผม
แต่ผมได้ฟังแล้วว่ามันเป็นสามครั้งลดลดลดมันบ่แม่น
ครับ
เพิ่นบอกว่าลดลดลดคือให้ลดตัวนี้ละ
ครับ
เลขผมกันลดครั้งเดียวตลอดไม่ว่าลดหน้าหรือลดหลัง
ครับ
ถ้าลดหลังเป็นสี่แปดนะครับ ถ้าลด หน้าจะเป็นสี่แปดถ้าลดหลังจะเป็นห้าเจ็ดทันทีนะครับ แล้วก็ขีดสี่สามนี่ไม่ต้องยุ่ง
โอ้ สี่สามบ่ต้องยุ่งเลยแม่นบ่ครับ
คือเพิ่น คือเพิ่นเสี่ยงส่วนห้อง
อื
ว่าผู้ใดขึ้นรถคันใดที่นั่ง
ม ครับ
แต่ว่าสำหรับผู้มักซื้อก็ได้นะครับสี่สามหรือสี่ศูนย์ก็แล้วแต่มักแต่สำหรับเซียนขาผู้ใดโทรมาถามมาอยากสิซื้อตัวใดอย่างนั้นสิเซียนขาซื้อตัวที่ไขปริศนาให้นะครับเลขงวดนี้มีอยู่สองตัวคือสามตัวบนและสองตัวล่างเท่านั้นแต่ว่าอย่าลืมนะครับผมไม่ได้บอกว่าล่างนะห้าเจ็ดสามารถวิ่งบนวิ่งล่างได้นะครับ
ครับผม อือ
ได้
อืม
ข้างบนก็ได้
ครับ แม่นครับ
ข้างบนก็ได้จังสินะ
ครับ
มันจะเป็นนี่แหละก็เลยไขปริศนาให้แล้วบัดนี้ เอฟ ซี ฟังเสียงขาแล้วก็คงสิเข้าใจเนาะครับบัดนี้ว่าสิไปซื้อจังใดลังคนก็ตีบ่ออกแต่จนป่านนี้ยังหาซื้อลอตเตอรี่บ่ได้ผมก็บ่เข้าใจคือกัน <laughs>
<laughs>
ต้องมีโอกาสเออมันว่ามีโอกาสต้องขามาไขปริศนาให้จังค่อยสิซื้อ
ครับ
ถ้าส่วนตัวผมผมก็ไขให้บ่ได้ผมบอกว่าสิบอกเจ้าผู้เดียวมันก็เป็นไปบ่ได้คันผมสิบอกก็ต้องได้ฟังนำกันคือจังมื้อนี้ล่ะ
ครับ
ผู้ใดได้ฟังผมก็สิได้รู้ว่าเออเพราะว่าผมบ่ได้ฮักพิงนะคือบ่ได้ว่าฮักผู้นั้นผู้นี้บ่ทอกันคือว่าขันรักความฮักเนี่ยก็คือให้ทอกันหมดขันได้ยินก็ได้ยินพร้อมกันหมดจังซี่นะบ่เสียงส่วนไหนผู้นี้ผู้นี้จังซี่นะผมตัดตัวเลข
ครับ ครับ
นี่เป็นได้ฟังแล้วเนาะ เอฟ ซี เอ้ยเลขผมเอาจริงก็คือติดหกนะครับงวดนี้ผมไม่ได้เลียนแบบใครนะผมให้ก่อนใครเขาอีกนะท่านผู้ชมเห็นปะ
ครับผมแม่นครับ แม่น
แล้วแต่ท่านจะพิจารณาว่าเก้าหกหรือเก้าหนึ่งหรือหกหนึ่งมันมีตัวเดียวเฮ็ดเอาวนเอา
ครับ
เออบ่ต้องว่าผมไปให้เลียนแบบดอกผมให้ก่อนบ้านก่อนเมียงเขาอีกคุณผมบ่เอถ้าผู้ใดดอกเพียงแต่ว่าเลขผมให้ไปแล้วก็คือตัวเดียวจนฮอดมือออก
ครับ
สำหรับผู้ลังค้นไขปริศนาบ่ได้ก็นี่แหละก็รู้แล้วเมื่อนั้นผมฟังเจ้าเนี่ยก็อาชีพตีตัวเลขนั่นมันก็มีอยู่เด้ผมก็เข้าใจอยู่เด้
ครับ
แต่ว่า เอฟ ซี ไปฟังแล้วก็ยังของใจอยู่เพราะว่ามันเป็นความคิดของเจ้ามันบ่แม่นความคิดของผมเพิ่นว่านะ
ครับ ครับ
บัดนี้ผมบอกให้ฟังคักปานนี้แล้วมันคือความคิดของเซียนขาเด้อ
ครับ
กะบ่หนีกับดอกความตีเลขตีเบอร์นะพอ
ก็ว่า ถือว่าที่ผมวิเคราะห์ที่ผมตีก็ถูกเป๊ะๆ
ถูกครับ
ครับ ถูกเป๊ะๆเลยล่ะ
เป๊ะครับ
เพราะว่าผมบอกว่าเลขปู่เนี่ย ตัวที่ปู่เน้นปู่วงคือห้าแปดสมในส่วนของล่างเนาะห้าแปดตัวที่เพิ่นวงให้นั่นละถ้าลดก็คือ
ครับผม
เพิ่นบ่เคยลดฮอดสามครั้งเพิ่นจะลดครั้งเดียว แต่ว่าผู้ใดจะเลือกลดข้างหน้าหรือจะเลือกลดข้างหลัง
ครับ
เนาะครับเนาะแต่ว่าโดยส่วนตัวคนมีโชคเนี่ย
แม่นครับ
คนมีโชคมักสี่แปดก็ได้เลือกรถข้างหน้า
แม่นเพราะว่ามันแล้วบุญไปสิลดเอาผมบอกสิ
แมนครับแมน
ค่าเทียผมให้ลดหลังปึ๊บเป็นหาเจ็ดค่าเทียมเพิ่นลดหน้าสี่แปดที่มันก็สิเสียโอกาส
ครับ
เพียงแต่วงให้กันแล้วว่าลดตัวนี้เด้อสินะ
ครับ
ให้เฮ็ดเอา ความหมายคำว่าลดลดลดนี่เพิ่นบ่ได้ให้ลดฮอดสามเที่ยดอกคือให้ลด ครั้งเดียวนั่นแหละแต่ผู้เฒ่าเพิ่นเว้าลัวลดลดลดนี่จังซี่นะ
ครับ
นั่นล่ะความหมายมันสิเป็นจังซั่น ผมก็เลยคิดว่า บัดนี้ คนมีโชค เปิดคลิปนี้แล้ว เอฟ ซี ก็สิได้เข้าใจว่าเออ มันแม่น คันคิดถูกแล้ว ให้ไปซื้อลอตเตอรี่ซะ
ครับ
มันสิเสียโอกาสในการรอคอย มาสิมานั่งแปลปริศนาอยู่ในย่านเจ้าของเป็นแมวอย่าไปย่าน ซื้อจังใดก็ถือดอกคันคนมีบุญน่ะแม่นบ่เจ้าว่าน่ะ
ครับผม
เออผมก็บ่ได้ว่าโอ้เจ้าต้องซื้อเลขข่อยให้ถือเดี๋ยวสั่นเจ้าสิเป็นแมวมันบ่แม่นความหมายคำบอกคืออยากให้กันได้ซื่อๆว่าเฮ็ดเอาเด้อครับเด้อความหมายคือเปรียบเปรยไปซื่อคือผู้เพิ่นเว้านั่นล่ะความหมายของผมน่ะ
ครับ
แต่สำหรับเลข ของผมชุดนี้คงสิเข้าใจกันหมดแล้วเนาะบ่หลายแม่นบ่คนมีโชค
ครับ
ก็คือ ม้วนเดียวจบ บ่มีเพิ่มนะครับเลขบ่มีเพิ่ม
ครับ
เพียงแต่ว่ามื้อนี้มาสนทนากันว่า แปลให้เพิ่นหายข้อสงสัยซะ
ครับ
เออเอาคนมีโชคทวนให้เพิ่นได้ฟังผมก็ได้ฟัง
ครับ ก
อืม
ในส่วนของเลขสี่ตัวหนึ่งเก้าหกเก้านะครับกะ ตัดเก้าออกตัวหนึงนั่นแหละ นะครับซึ่งผมที่คนมีโชคเฮ็ดไปคลิปแรกนะครับนี่ครับ
ครับแม่นแม่น
ผมหมุนเป็นเก้าหกหนึ่งแล้วผมวงหกหนึ่งเพราะว่าผมมักส่วนตัวน้ำที่หกหนึ่งนี่ ผมก็วงไปที่หกหนึ่งนี่แหละ
ครับ
นะครับ
ครับ
กะ กะตรงตรงกันนั่นแหละที่กับที่เส้นขาบอกมาเมื่อกี้นะครับ
ครับผม
ก็เหลือเก้าหกหนึ่งเด้อครับในส่วนสามตัวบัดนี้ในส่วนสองตัวตัวห้าแปดเนี่ย ลด นะครับปูย่ำอยู่ที่ตัวนี้ นะครับ ส่วนจะลดหน้าหรือลดหลังแท้ๆนั้น นะครับให้
แล้วแต่
แล้วแต่ผู้สิมักแต่ว่าให้ลดแค่แต้มเดียวนะครับ
อืม แม่น
หรือบางเทื่อเนี่ย มันอาจสิบ่ต้องเพิ่มบ่ต้องลดก็ได้เพิ่นอาจสิ
ตัว
บังก็ได้เนาะครับเส้นขาเนาะ
อ่า แม่น
นะครับ เพราะฉะนั้นตัวเลขห้าแปดเนี่ยถ้าลดมันก็จะได้สี่แปดกับห้าเจ็ด นะครับส่วนตัวสี่สามเส้นขาบอกว่าบ่ต้องไปตองมันดอกหรือถ้าท่านใดมัก เอฟ ซี ท่านใดมักกระจับไว้กระจับโลดแต่ว่าในส่วนตัวเส้นขาคือบ่ได้เน้นสี่สาม
ถูกต้องครับ
ครับเอาบาดนี้ชัดเจนบาดนี้ผมว่า
ผม
เอฟ ซี ได้ฟังคลิปนี้แล้ว อ๋อ เลยล่ะ <laughs>
ถึงบางอ้อเลยถึงบางอ้อเลย
ครับผม
ต้องเฝ้าไปหาจับครับเพราะมันมีแว่วๆมาติดหกเดี๋ยวจะเข้าโครงการคนละครึ่งนะครับ
ครับ
มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว
มันมาอีกแล้วนะครับเนาะ ตอนแรกเพื่อนขากะว่า สิบ่สิบ่ลงคลิปที่สองเนาะว่าสิบ่ลงคลิปอ่าเพิ่มอีก ผมก็ว่าจะบ่โทรหาเซียนขาอีกเพราะว่าบ่อยากรบกวนเนาะเพราะว่าต้องพักผ่อนแน่เตรียมตัวเพราะว่าสิต้องไปวันที่สิบสามเนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับวันที่สิบสาม แต่ว่าก็โอ้ยเพิ่นถามหลายเหลือเกิน
แต่ว่า ขันบ่ลงผมที่ผู้ฟังคิดเจ้าออกงั้นเลยผมเป็นทุกข์ แล้วคนก็โทรหาหลายผมบ่ได้รับไปนอนผมก็เลยว่าเอ้า อาจารย์กะให้มันแล้วไปซะ
ครับ
แล้วแต่เด้อว่าให้ไปแล้วก็จะว่าการันตีว่าแม่นแท้ออกแท้จังซี่บ่แม่นเด้ให้เป็นแนวทางเนาะคนมีโชคเนาะ
ครับ ครับ ครับผม
แต่ว่าขันออกมาก็ถือว่าเป็นบุญขันบ่ถือแก่ว่ากันให้ลองเบิ่ง
ครับ ครับ ครับ
แต่ทุกครั้งตัวเลขผมปล่อยไปแล้วมันมักมีโชคตลอดแม่นบ่
ครับ ครับ ช่วง
เออบ่กันซื้อเด้อเพียงแต่ว่าให้เข้าใจคำว่าเป็นแนวทาง
ครับ
วันนี้ที่ผมมา คนมีโชคโทรมาถามผมว่าไขปริศนาซะผมก็ไขให้แล้วบ่ต้องไปถ่าว่าบ่ต้องย่านว่าของเป็นแมวเอาโลด ถ้าบ่ถือค่อยเป็นแมวคันถือแต่ค่อยบ่เป็นแมว บ่ถือก็บ่ว่ากัน
<laughs> คันถืกก็สิถืกนำกันล่ะครับงวดนี้ถ้าบ่ถืกก็บ่ถืกนำกัน
แต่บ่ถือ เป็นแมวนะแบบ
<laughs> เป็นแมวนำกัน <laughs> เอาโอเคครับผมเซียนขาครับผมชัดเจนแล้วเนาะบัดนี้
แต่วิ่งไปเนี่ย
ครับ
พูดแล้วฝาก เอฟ ซี หน่อยได้ว่าผมจะไป ผ่าตัดวันที่สิบสาม
ครับ
ผมไขปริศนาแล้วคันผู้ใดบ่เข้าใจก็โทรมาสิตอบให้ก่อนถึงวันที่สามก็อย่าโทรมาคักมาแน่เลยเด้อมันรับบ่ทันมันหลายโพด
<laughs>
อ๋อฝากไว้ซ้ำนี่แหละบัดนี้ก็สิหายของใจกันแล้วล่ะเนาะ
ครับผมขอบคุณเซียนขาหลายๆครับ
ขอให้สุขดีเด้อบัดนี้เอาจัดไป
ครับผม
ครับครับ ครับสวัสดีครับ